สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะมาดู พี่สาวล้างตะไคร้ส่งแม่ค้านะครับมาดูว่าการล้างตะไคร้เขาจะล้างแบบไหนยากไหม ก็ไม่ยากนะครับ
แค่ลูบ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  ลูบดินลูบอะไรออกแค่นั้นเอง
ตัดแต่งเสร็จก็มาล้างล้างล้างลูบๆเอาอะไรนะดินออก
ดิน
เอาข้าวขาวๆออก
อืม
แค่นั้นนะฮะ ไม่ยากอันนี้โลเท่าไหร่นะ
แปดบาทเหมือนเดิม
โลละแปดบาทถุงละห้ากิโล ถุงละสี่สิบบาท วันนี้ส่งกี่ถุงกันวันนี้
สอง
วันนี้สองถุงแปดสิบบาท อันนี้ก็แปดสิบบาทเดี๋ยวกันนะ
อืม มีกล้วยไงยังไม่ได้ตัด
กล้วยไหน
กล้วยน้ำว้า
อ๋อวันนี้ตัดกล้วยน้ำว้าด้วย
อืม เขาบอกว่ามียังหาไม่เจอเลยเครือไหนเนาะ ยังไม่ได้ไปเดินดูเลยว่ามีกี่เครือ
ก็ล้างไม่ยากนะครับ อันนี้ขุดมากี่กอสองกอ
สาม
สามกอ สามกอแปดโล
หืมสิบ
สิบโลถึง
สามกอนะ
ตอนนี้ถึงเลยใช่ไหมสิบโล
สามกอก็ได้สองถุงอยู่ อาจจะเหลือนิดหน่อย กอใหญ่ๆมันเริ่มหมดแล้วไงเนี่ยแถวนั้นจะกอใหญ่นะ ใช่ไหมนั่นน่ะ ขอบขอบน่ะ
เลาะเลาะไม้ไผ่นะ
นี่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 เลาะสแลมเนี่ย
อ๋อ เนี่ยนะ
อืม กอใหญ่อยู่นะ
เออกอใหญ่ว่ะ
สูงด้วย ทำไมก่อนนะในกอมันไม่ใหญ่เท่านี้เนาะ
ดินมันยังไม่ค่อยได้ดินมันยังไม่สมบูรณ์ไง <laughs> ก็เริ่มทำแรกๆมีแต่ดินทรายอ่ะ
เออตอนนี้ดินเริ่มโอเคแล้ว
มันจะสวยอะไร สองปีกว่าจะสามปีสามปีแล้วมั้ง
สามปีได้
ใช่ไหม
อืม
สามปีดินก็
กลับมาอยู่บ้านสามปีแล้วเหรอ
ยังสิสองปีกว่า สามแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
สามแล้วเหรอ
ฐานะออกรถได้กี่ปี
สามปี
ตามนั้น
เออ สามปีแล้ว
สามปีกลับมาอยู่บ้านได้สามปีเดี๋ยวทำน่าจะสองปีเนาะ
อืม
เพราะมาอยู่บ้านต้องเกือบเกือบปี
เกือบปี อยู่บ้านเกือบ ก็สวนเนี่ยยังไม่ถึงสามปีนะสวนเนี้ย
เออเกือบปีเพิ่งกลับมาอยู่บ้าน
เขา ก็เริ่ม
พฤษภาแต่ก็เริ่มทำพฤษ พฤษภาอีกเดือนอีกปีหนึ่งมาอีกถูกไหม
เออ ก็เริ่มทำสวนหลังบ้านก่อนหลังบ้านแล้วก็บ้านไอ้คณะใหม่
อืม
เกือบปีอ่ะ แล้วก็เพิ่งอันเนี้ย เพิ่งมาเริ่มทำ ไม่กี่ปีสองปีเอง
สองปี
สองปีได้ขนาดนี้ก็ดินเริ่มก็ ถ้าทำประมาณห้าปีดินน่าจะดีมากเลยนะ
นี่ดินแถวนี้เริ่มโอเคนะตั้งแต่ขุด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 รอบแรกรอบสองก็เริ่ม มันไม่แข็งอ่ะมันร่วนๆอ่ะ
เออ ปุ๋ยเยอะไงอัดปุ๋ยมาตั้งสองปีนะ
อืม
ดินดำมาก
เออตรงตรงที่ขุดแปลงตอนนั้นนะขุดแรกๆดินแข็งมาก
อืม
แต่ยังว่าพอได้ขุดขุดมันก็ร่วนเนาะ เดี๋ยวก็ขุดใหม่ตรงนี้อีก ทดลองปลูกแล้วปลูกอีก
ล้างไม่ถึงห้านาทีมั้งเนี่ยสิบโลเนี่ย
อืม ปกติตีนะต้องมาล้างแล้วก็ใส่ถุงเนี่ย
สิบโลล้างไม่ถึงห้านาทีก็ได้ละ ต้นใหญ่
อืม
ลำยาว ได้น้ำหนัก
แล้วฉันใส่ฝั่งโน้นนะ
เดี๋ยวต่อไปก็จะบรรจุ ถุงแล้วนะฮะ
ถุงไม่มีไม่มีไซส์ที่เคยใส่เดี๋ยวนะ เอาตาชั่งก่อน
วันนี้ส่งแค่สองถุงนะครับ ถุงละสี่สิบบาท ถุงหนึ่งมีห้ากิโลนะ นะฮะถุง ถุงใส่ ถุงอาจจะไซส์เล็กนิดนึงนะครับ ขณะที่ต้องการคือไม่มีหมด ก็เลยได้ถุงไซส์เล็กมา บรรจุถุงแล้วก็ชั่งกิโลนะ
ถุงมันใหญ่ไป
ใหญ่เหรออันนึกว่าเล็ก
เออ
<laughs> ถุงใหญ่ไป
มันต้องขนาดยี่สิบหกสิบหกคูณยี่สิบหก พอดีอันนั้นอะ สิบหกคูณยี่สิบหกหรือสิบห้าคูณยี่สิบหกพอดี อันนี้ สิบแปด มันจะใหญ่เกินไปมันไม่สวยมันก็
มันดูไม่แน่น
เหลือเออ
เหรอ
มันดูขลุกขลิก แต่ถ้าถุงขนาดนั้นมันจะเต็มพอดีถูกไหม
อืม
เขาบอกถุงติดโควิดมาไม่ได้
<laughs> เดินทางมาไม่ได้
อืม
ก็แค่จับใส่จับใส่ถุงนะครับเรียงเรียงในถุง แล้วก็ชั่งกิโลให้ได้ห้ากิโลแค่นั้นนะ
อืม
นี่สี่สิบบาท กิโลละแปดบาท <laughs> ราคาพอๆกับข้าวเปลือก <laughs>
เนี่ยราคามาตรฐานคิดว่านะ ถูกไหม
หน้าสวนครับกิโลละแปดบาทแต่ที่ตลาดไม่รู้ว่าเขาขายยังไง
ไม่
แล้วก็จะเจาะ มุมถุงครับ เจาะให้น้ำไหลออก เนี่ยเอาน้ำออก แล้วไปชั่งกิโลนะฮะ
คิดว่า
ไหน ห้าโลกว่าแล้วนะ ห้าโลหนึ่ง
เท่านั้นแหละ
ขีดกว่า แถมนะครับหนึ่งขีดแถมห้าโลหนึ่งขีด แถม
ถ้าสิบถุงนี้เอ้ยถ้าห้าถุง สิบถุงได้กิโลหนึ่งเลยเนาะ
อืม
แถมอ่ะ จับประมาณนะไอ้ที่จับเนี่ยกำละโล
อืม กะเอากำละโล ขุดสามกอนะครับตะไคร้สามกอได้ประมาณสิบกิโล โดยประมาณ อาจจะมีบวกลบเล็กน้อย
อันนี้กอมันเล็กนะเลยสามกอ
ปกติสองกอ
อืม ถ้ากอใหญ่ก็
กอละห้าโล
สองกอ
กอละสี่สิบบาท ประมาณนั้น
เออ
<laughs> ถ้ากอใหญ่ๆก็ คิดไปเลยนะครับกอละสี่สิบบาท ถ้าปลูกร้อยกอ ร้อยกอ ก็สี่พันนะครับ <laughs> คิดเป็นตัวเงินนะครับคิดสนุกสนุกนะครับ
ถึงไหมเนี่ยทำไมรู้สึกเบาๆ
กอหนึ่งมีห้ากิโลกิโลละห้าเอ้ยกิโลละแปดบาท หนึ่งกอ ทำตะไคร้ได้ห้ากิโลนะครับเอ่อทำให้ได้เอ่อคือตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยคือ ให้ได้ห้ากิโลนะฮะ ขาด
โอ้ยขาดมันอยู่โน่นไง
ถ้าตัดแต่งแล้วได้กอละห้ากิโล ก็จะได้สี่สิบบาทต่อกอนะครับ ถ้าเราปลูกร้อยกอ ก็สี่พันนะครับหนึ่งพันกอ เท่าไหร่ สี่หมื่น
อืม
นี่คือคิดคำนวณเงินเล่นๆนะฮะ
พอแล้ว พอแล้ว
<laughs> แต่ว่าเราจะขาย ไม่เยอะนะครับ เราก็ทยอยขายเอานะครับ เราไม่ได้ทุ่มทีเดียว ร้อยกอพันกอนะเราไม่ใช่เราไม่ได้ขายอย่างนั้นนะครับคือเราทยอยขายคือเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะครับ
เราขายเรื่อย
มันจะได้ไม่หมดนะ คือทยอยขายแม่ค้าแม่ค้าก็จะได้ขายเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าแม่ค้าก็ลูกค้าแม่ค้า ลูกค้าของแม่ค้าก็จะได้ ไม่หนีไปไหน งงไหมครับท่านผู้ชม ลูกค้าของแม่ค้า ถ้าเราถ้าเราไม่มีของให้แม่ค้า ลูกค้าของแม่ค้าก็จะหนี ก็คือขาดช่วง <laughs>
ไปหาที่อื่นอีกไปหา
อ่าลูกค้าของแม่ค้าก็จะไปหาที่อื่น
ต้นไม้
ไปหาคนใหม่นะฮะแม่ค้าก็จะขาดลูกค้าไป ไม่มีของขาย แล้วก็จะทยอยขายทีละ สามสี่กอห้ากอเต็มที่ก็ไม่เกินสิบกอแล้วมั้ง ทยอยขายเรื่อยๆนะครับ มันจะได้ไม่ขาดช่วง เจ้าของสวนนะครับ <laughs> คุณแม่นะฮะ ยายพร โอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายให้ท่านถ่ายอย่างอื่นให้ท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเส้นทาง Channel ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ